วันนี้ก็พบกับเชอรี่อีกแล้วนะคะ ในรายการดูเป็นมิตรทางช่อง Little Big Green นะคะ รายการที่มีปีละหนึ่ง อี พี ค่ะ อันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเชอรี่อยู่ที่ Player Box นะคะสยาม Discovery ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสนามโกคาร์ทรถไฟฟ้าในร่มแห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะชวนใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากน้องสาวที่น่ารักทั้งสองคนนะคะ หลิงออมค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะ
ขาดใครไปคนหนึ่งไหมคะ
คุ้นๆนะคะ เหมือนแบบ
ขาดใครไปไหมคะ
จะแบบผมบ๊อบบ๊อบอะไรอย่างเงี้ยให้ทายนะคะว่าผมบ๊อบของเราจะเป็นใคร
เออช่วงนี้ทำงานหนักกันมากไหมคะ
เออ ทำงานแทบทุกวันค่ะ
โนเคยลองมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ไหมคะ
ตอนเด็กๆชอบเล่นเด็กแบบเด็กมากเลยอ่ะ
หรอ
เออจริงๆออมอาจจะเป็นคนที่มีน้องชาย แล้วทีเนี้ยการเล่นอะไรแบบเนี้ยก็จะได้ได้เล่นอยู่บ้าง พอมีโอกาสได้มาก็ดีใจ
แล้วคิดว่าวันนี้ถ้าเราแข่งกันใครจะเก่งกว่ากัน
ฮ่าฮ่า รู้ก็รู้ว่าวันนี้หลิงมาซ่อมเครื่อง
ไม่เป็นไรแต่แต่ยังไงก็ตามวันนี้เราต้องแข่งขันกันแบบตัดพี่ตัดน้องเลยนะ
ได้ค่ะ
โอเคขอถามนิดนึงเรื่องของขวัญที่ซื้อให้น้องออมทำไมถึงเลือกซื้ออาบูให้
ค่ะ อ่า
อาบูชิเกู
อาบ
น
จริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะคือก็เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆแหละว่าเออทำไงจะให้อะไรน้องดีเพ่อน้องก็ดูแบบว่ามีทุกอย่างแล้วเออก็เลยแบบอยากให้อะไรที่มีคุณค่าทางจิตใจบ้างก็เลยแบบรู้ว่าน้องอ่ะอยากได้น้องนกตัวหนึ่งเออก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อให้
ตอนแรกได้ยินว่าแม่ไม่ให้เลี้ยง
แม่ไม่ให้
ค่ะ
แต่พอพี่หลิงซื้อให้ปุ๊บทุกวันนี้
ก็ต้องจำยอม
แม่ไม่มีทางเลือก
ก็ต้องแม่ไม่มีทางเลือก
แต่ทุกวัน
หรอ
แล้วสุดท้าย
นี้แม่ก็คือแบบเฮ้ยนกนอนได้ด้วยเหมือนคนมากอะนกอะไรน่ารักจังเลย
ใช่ แม่ชอบพูดแม่
แม่หลงเหรอแม่หลง
แม่
หลง
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าไป
ได้ค่ะ
เกมแรกที่เราจะเล่นก็คืออันนี้นะคะแต่ว่าต้องบอกว่าเชลี่ไม่รู้กติกาเลยโปรดิวเซอร์ไม่ยอมบอกเขาบอกว่าเพื่อความแฟร์ของทุกคนนะคะ เรามาฟังกติกาพร้อมกัน
เกมกังฟูบ็อกเซอร์แข่งกันทีละทีมช่วยกันต่อยสีฟ้าภายในหนึ่งนาทีให้ได้คะแนนมากที่สุดหลิงออมหนึ่งทีม
อ้าว
อ้าวแล้วแสดงว่า
เชอรี่ไม่มีทีม
พี่เชอรี่
หนึ่งคนเหรอคะ
เสียใจด้วยจริงๆนะคะพี่เชอรี่
ยังไงเล่นเฉยๆมันไม่สนุก
ฉันหันหลังพูดได้ไหม
ต้อง
มันต้องมีบทลงโทษใครแพ้แล้วทำอะไร
โอ้โห
สควอตยี่สิบที
สควอยี่
สควอตหรอไม่
สควอตยี่สิบ
เอางี้
เอาไม่เอา
เอางี้
เอาเชอรี่กลัวเอง
เธอขอคิดก่อน ใครแพ้โดนจุ๊บหมิ่ง สมมติหลิงออมแพ้ฝ่ายพวกพี่จะเป็นคนทาปากให้พวกยู แล้วผัดกันจุ๊บเหม่งจบเกมเดินตรงนี้รอบหนึ่งแล้วค่อยกลับมาโดยมีลิปสติกติดตรงนี้ด้วย โอเคปะ
อ่ะใครใครจะเล่นทีมแรก
เป่ายิงฉุบ
หนึ่งสองสามปุ้งเป่ายิงชุบ
เลือกได้คนชนะเลือกได้ว่าใครเล่นก่อน
หลิงออมเล่นก่อนสิ
ได้
เราจะได้ดูคะแนนไง
โอเคเตรียมตัว ข้างล่างช่วยกันเตะ สิบวิสิบวิอ่ะพอละ หมดเวลา
สองร้อยแปด
สองร้อยแปดสิบห้าคะแนน ดิวดิวดิว
อ้าว มาแล้วแล้วมาแล้วมาแล้วเตะเตะเตะ
ไป ไป เร็วเดี๋ยวไป
สิบห้าวิ
เตะเร็ว
เฮ้ยหมดออกได้แล้ว
เท่าไหร่นะ
อีกนิดนึงจะชนะแล้วเร็วสามวิ
ไป ดิว
สู้ๆค่ะ
เฮ้ย
หมด
จะชนะแล้วค่ะ
ตอนนี้หนึ่งเกมถ้าชนะได้ห้าคะแนนสะสมไปเรื่อยๆ
โอเคเราได้ห้าคะแนนแล้วดิวโอเค
สะสมไปเรื่อยๆสุดยอด
อันนี้เป็นเกมตักทราย
เกมรถตักทราย
รถตักทราย
เออ
แข่งพร้อมกันแต่ละทีมต้องตักทรายให้เกินห่วงยางครบสองห่วงชนะแต่นี่เป็นไงมั่นใจไหม
โอเคนะดิวบอกว่าห้ามแพ้อะ
อ่ามั่นใจไหม
ดูจากชุดมั่นใจแน่นอนฮะพ่อ
อ๋อมั่นใจไหม
แต่ก่อนพ่อ ฝึกให้ขับรถตักทราย
อุ้ยคุณดิวได้แล้วหนึ่ง
มันเทมันเทยังไงนะอ๋อ
เชอรี่เลย
เลยเลย มันมันไม่ลงเลยอีกแล้ว
ปัง อะไรวะ พี่หนิง
เจ๊ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ทำไมมันตักไม่ได้เลย
ทำไมมันไม่ลงอ่ะ
ฉันตักไม่ถึงทรายเลยอะค่ะ
คุณดิวมีแววสุดเลยนะคุณดิวแบบพูนแล้วนะ เชอรี่สักอันยา เชอรี่ เชอรี่ ของคุณดิวได้แล้วคุณดิวได้แล้วเหลือเชอรี่ก็จะชนะ
เดี๋ยวนะพี่ดิวทำอย่างนี้ก็ได้หรอ
เออ อุ้ยคุณดิวเก่งเอาอีก
เฮ้ยพี่ดิวเก่งอ่ะ
เต็มแล้วเต็มยังถือว่าเต็มยัง
น้อมช่วยด้วย
ไปเอาที่เขี่ยทรายมาเร็ว
LingLing ต้องทำได้นะ
เออ เอ้ย มีการโกยให้เต็มด้วย เอ้ย ชนะแน่อันนี้เอาให้ลงหลิงเอาให้ลง
นิวมาขุดฝั่งเรานี่ นิวเฮ้ย
หลิงออมชนะหลิงออมชนะ
อะไรก็ได้อยากใช้สมอง
ฮะ ฉันขอโทษ มันบังคับยากอ่ะ
มันบังคับยากคือมันแบบ
เนาะ
มันงงอ่ะ
เหมือน ด้านซ้ายกับด้านขวา
มันเหมือนมันเหมือนกำลังจะได้แล้วมันไม่ได้อ่ะ
ใช่มันงง ใช่เหมือนแบบว่าไอ้อ้ายังไงนะหุบยังไงนะแล้วก็ยังไงต่อ
เออเออใช่ใช่